สวัสดีครับ มื้อนี้กสิพามาเบิงบุญบั้งไฟ บ้านตาหลังในจังหวัดสระแก้ว เป็นมื้อที่สอง
แนมไปเบิ่งไปกรรมการเวลา
สำหรับบั้งนี้เป็นบั้งไฟบั้งที่6ของมื้อแล้วครับ
หมู่21นะครับหมู่21ออกมาจากฐานออกมาจากซุ้มบั้งไฟได้เลย
เป็นของทีมงาน
หมู่ 21
เพชรดอนแก้วนะครับผม หรือว่าทอร์นาโดเบิกฟ้าจากศรีสะเกษนะครับ
หมู่21ทีมงานผู้ใหญ่อาคมพิมพ์จันทึก นะครับท่านสปทสาธรคงเจริญ
กำลังนำบั้งไฟ ขึ้นสู่ฐาน
ผู้ช่วยสมยศคมเกลียวผู้ช่วยปุญญฤทธิ์เอี่ยมแย้ม พี่ป้านาอานะครับไอพีทีต้นมโนราน้ำหมู่21บ้านตลาดในพัฒนา
โอ้ยอากาศบ่ดีเลยเดี๋ยวนี้ ไปงึดหลาย เจ็บควนก็บ่เห็นหาง
กรรมการเวลาเห็นไป
เออ
ตอบง่ายที่หือวันนี้
มันคิดจักตัวนะอะไรกำลังใช้ พิจารณาญาณอยู่นี่ นะครับ
ว่าจังไดพ่อใหญ่น้อง
อ้าวเพื่อจะเห็นน้องอีพอเอ้ย
เห็นยัง
เห็นแล้วบัดนี้
ตัวเลย
โอ้ยเสม็นมันเบิ่งยากพี่น้องเอ้ยอากาศมื้อนี้ครับ
นี่ครับ
ขาวน้อยๆครับเบียดมาทางขวาครับ
กำลังขึ้นฐานนะครับ
เอาหางดีหางดี
อย่าบังตากล้องเด้อ
นะครับ เอา30ผ่านไป นั่นแหละครับ เบียดขวาก้อนสีฟ้าเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ครับ โยกลำตัวมาครับ เอาพี่น้องครับท่านผู้ชมอย่ามาบังตากล้องผมได้ ครับ เอาพี่น้องแนมไปครับมองสีฟ้าเป็นก้อนเป็นก้อนครับ50ผ่านไป เอาขวางลำมาตลอดเลยนะครับลักษณะของหางนะครับ นะครับย้อนโตลงมาครับ
กำลังขึ้นฐานนะครับ
ก้อนเข้าขานะครับ นั่นแหละครับหางนะครับ เอาย้อนโตลงมานะครับ70ผ่านไป
นะ
ทำเวลาครับ
<laughs> คือที่เขาท้าเนาะตั้งนั้น
80ผ่านไป
เอ้า
ครับกำลังมาครับเบิ้งตำแหน่งครับชี้มือชี้ดีนะครับเนี่ย เอาเข้าช่องแจ้งมาเลยครับ ฐาน หมู่20ยันตัวครับ นี่นะครับ รอเวลาจริงครับ ครับเริ่มแล้วเวลาครับ308 วินาที
308นะครับหมู่20
โอ้ยอีพอหน้าไอ้ทัดเลย ซัวสิเห็นได้ ผมว่าแม่นยางตายเด้อเฮียนี่ ถ้าแม่นเบิ่งยากเบิ่งแค้นเบิ่งไฟเลยดิ
ครับกำลังนำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานนะครับ
ไอ้ หำแหล่ พร้อมแล้วไอ้หำแหล่ครับหนึ่ง สองไป
ไฟหน่อยก็มีนะครับผม
ไปนะครับไอ้หำแหล่นะครับ
ทีมงานหมู่21หมู่21นะครับอบอุ่น เสียสีชมพู
เอาตัวแรกครับเป็นงงๆงักๆนะครับ เอา200ไหลหอด30เด้อไอ้หำแหล่ดิ ความยอนข้อดึงตัวครับไอ้หำแหล่ ปาดหัวไฟที่หมดไป
อย่างมานาทานนี่มาผู้ช่วยทั้งสองนี่มามีลายไปได้เงิน
เอากินเพื่อลาดบางๆยุบไปก็มุมนะครับ
ครับ ผุนย่างไปทั้งกองด้วยการใหญ่ผุนใส่เป็นตาดำผุน
ยังกินเพื่อลาดจางๆมาครับของไอ้หำเลย
เงินกองโกโก้ ประแดกผ้าก็ตัวตรงนี้
ครับเบียด หัวปลายควันกับของเลยครับ
สองขึ้นสองลง
ลักษณะหางไอ้หำแหล่ครับหางดี ครับหัวเวียง ไปหมุนครับ เอาหัวบอลลอมครับดิ ขันหัวบอลลอมแบบซี่เขาบอกว่าควานฟาดบักม่วงว่าสั่น
ต่อจากหมู่21ก็จะเป็นของหมู่16นะครับบ้านตะลังใหม่ชัยเจริญ นะครับโดยการนำของท่านกำนันเสน่ห์น้ำน้อยกำนันตำบลตะลังใน
ครับ
ท่านสบตดำรงม่นขังนะครับ
ขึ้นฐานแล้วครับ
รองกิจอาภาตุ้ยศักดา
เอา ไอ้หำแหลกกับหมุนเบามากครับตรงเส้นตรงว่าครับ
ผู้ช่วยดารุณีทองดงผู้ช่วย ธีรวิทย์เราทงเนินผู้ช่วยสมพงษ์อินยก
กำลังใส่ตองนะครับผม
เชื่อประปักตามไปเชื่อประมิตรตามไป
ร่วมด้วยตัวกับผมเองนะครับผู้นางเมาอยู่นี่กับหมู่16คือกัน
เชื่อประปักเชื่อมิตรตามไปหันแหล่ไป เอาบังต่อไปบังนิ้วเด้อ เอา ใช่เจริญทรัพย์ก่อนบ่ เอาซุปเปอร์มิตรต้มฟักตาม ร้อยเจริญทรัพย์ 55 แผลเดียวร้อยเจริญทรัพย์ พร้อมหนึ่งสองไป เป็นไงล่ะร้อย โอ้ย ร้อยเจริญทรัพย์ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเด้อเบิ่งชิ้นส่วนเบิ่งหางเด้อ
มันคือเป็นแนวนั้นเนาะนะ โอ้ย บอกไฟออกหัว
โอ้คุณ
เอา20 วินาที ของไอ้หำแหล่ยังหมุนเบามาเหมือนเดิม 180ผ่านไป ของช่างเหม็น150 160ช่างเหม็น ช่างเหม็นพร้อมครับหนึ่งสองไป ช่างเหม็น ไปโมง 20ขึ้นสูงสูงลงซาซา ได้เวลาหลายๆครับ
หมู่ 21ครับ
6:21เด้อ ขอให้โชคดี
หมานหมาน
สองสามไป
ถุยไว้นั่น
ดันไปดันไปดันไป ไปลูกไป หมู่21ออกจ้องๆเลยประกาศพ้นผลแน่นอน หมู่21ครับ เอาตัวน้อยยังผลต่อมาครับผู้พ้นผู้สองสามตัวน้อย หมู่21ครับ จับมาแล้วตั้งแต่ที่เลย
ฟังมาแต่ทีดีเลยหวานเจี๊ยบ
เอา ตั้งใหญ่กับตัวลงตั้งใจคิดว่าตัว ของหมู่21ครับ
อ้าว หมู่21น่าลีลาหลายนะครับหมู่21ยังลีลาของลีลา
ยอดพ่อเปิดเรียบร้อย หมู่21นะครับ เอาต้องการอีกคนมาครับคุณประพจน์ตามไป